สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ก็ไปงานศพมานะคะ เพิ่งกลับมานะคะ ก็ <laughs> แซ่บนิดนึงนะคะ ก็วันนี้นะคะมีข่าวออกมานะคะว่าการเลือกหัวหน้าพรรคใหม่ในพรรคประชาธิปัตย์นะคะ วันที่ 9 มิถุนายนนี้นะคะดุเดือดนะคะ ตอนนี้ก็คือมีการส่งรายชื่อปล่อยรายชื่อมาของผู้ที่ท้าชิงนะคะ จะเป็นหัวหน้าคนใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ เป็นข่าวเกรียวกราวนะคะ ทั่วประเทศคงไม่มีใครไม่รู้นะคะ ที่คุณอดีตนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีคนที่ 27 นะคะ ประกาศลาออกนะคะ หลังจากที่ ยื่น แคมเปญในการหาเสียงไม่เอาลุงตู่นะคะ ก็คือถ้ามีลุงตู่ไม่มีเรา มีเราไม่มีลุงตู่นะคะ หลังจากนั้นคะแนน ที่ได้เข้ามาก็คือ 56 นะคะ หรือว่า จำตัวเลขไม่ได้ 54 นะคะ คนนะคะเข้ามาจึงทำให้คุณอภิสิทธิ์ต้องทบทวนบทบาทตัวเอง แล้วก็ วัฒนธรรมของพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ก็ประกาศลาออกนะคะ ประกาศลาออกไปนะคะ ทีนี้ก็มีการเลือกหัวหน้าใหม่นะคะ ก็ได้คุณจุรินทร์มา 4 ปีนะคะที่ผ่านมาแล้วก็คณะของคุณเลขาเฉลิมชัยเนี่ยก็ไปดิวกับรัฐบาลลุงตู่นะคะ ก็คือที่ พรรคประชาธิปัตย์เคยมีอุดมการณ์มาตลอดนะคะ แต่คราวนี้นะคะไปร่วมกับลุงตู่กับคณะคสชใช่ไหมคะจึงทำให้หลายๆคนนะคะออกมาบอกว่าที่ได้ 26 ครั้งนี้ 25 นะคะการเลือกตั้งปี 66 นะคะ เนื่องจากว่าทรยศนะคะหรือว่าทรยศอุดมการณ์ตัวเองนะคะหรือว่าอุดมการณ์เทียมไม่ใช่อุดมการณ์ที่แท้จริงและไปร่วมกับ คณะ ที่เข้ามาปฏิวัติที่ไม่ได้มาจากประชาธิปไตยนะคะจึงทำให้ ได้คะแนนมาที่ 26 ทำให้คุณจุรินทร์นะคะต้องประกาศในคืนที่นับคะแนนเลยนะคะ ประกาศลาออกนะคะ ตอนนี้ก็คุณติ๊ต่างนะคะออกมาให้ข่าวกับทางหมาแก่นะคะ เดี๋ยวมีคลิปอยู่ในช่องนี้นะคะ แต่ว่าเนี่ยอาจจะอยากออกมาพูดก่อนนะคะว่า ตอนนี้คุณติ๊ต่างก็ออกมาพูดกันนะคะ ว่าการล่ำร้องเสียงที่ล่ำร้องว่าให้หัวหน้าอภิสิทธิ์นะคะ กลับมาเป็นผู้บริหารเนี่ยสภาพบรรยากาศมันเป็นยังไงทำไม ชื่อของคุณอภิสิทธิ์นะคะ ถึงอยู่ในโผนะคะ แล้วทำไมคุณอภิสิทธิ์ถึงไม่ได้มีรายชื่อในการเป็นหัวหน้าพรรคนะคะ อดีตนายกที่เป็นธรรมเนียมของประชาธิปัตย์ที่จะต้อง มี อยู่ในบัญชีรายชื่อนะคะ แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้อยู่นะคะ เหตุผลเนื่องจากอะไร เพราะว่าอุดมการณ์แล้วก็นโยบายของคุณจุรินทร์นะคะ กับคุณอภิสิทธิ์นะคะ มีความคิดแตกต่างกัน คุณเฉลิมชัยนะคะ ซึ่งเป็นแม่บ้านพรรคเป็นเลขาธิการพรรคก็เป็นคนที่ชี้ชัดออกมานะคะ แล้วก็คุณนิพนธ์บุญญามณีก็นี่จะเป็นทีมหนึ่งที่บริหารอยู่นะคะ ซึ่งจะหมดวาระเร็วๆนี้ในวันที่ 9 มิถุนาเรามาตามดูปมของประชาธิปัตย์คลิปต่อไปนะคะ